ถอดบทเรียน ทำไมนายแพทย์ไทยไม่เพียงพอต่อคนไข้ ปัญหาการขาดแคลนแพทย์ในประเทศไทย เป็นประเด็นสำคัญที่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อคุณภาพชีวิตของประชาชน ปัญหานี้ไม่ได้เกิดจากสาเหตุเดียว แต่เป็นผลพวงจากหลายปัจจัยที่เชื่อมโยงกัน ตั้งแต่เรื่องของการผลิตแพทย์การกระจายตัว ไปจนถึงสภาพแวดล้อมในการทำงาน สาเหตุหลักของการขาดแคลนแพทย์ มีหลายปัจจัยที่ทำให้แพทย์ไทยไม่เพียงพอต่อความต้องการของคนไข้ ดังนี้ จำนวนการผลิตแพทย์ไม่เพียงพอ แม้จะมีความพยายามเพิ่มจำนวนนักศึกษาแพทย์ แต่ก็ยังไม่สามารถรองรับความต้องการของประชากรที่เพิ่มขึ้น และมีปัญหาสุขภาพที่ซับซ้อนมากขึ้นได้ การกระจายตัวของแพทย์ไม่สมดุล แพทย์ส่วนใหญ่ยังคงกระจุกตัวอยู่ในเมืองใหญ่ โดยเฉพาะในกรุงเทพมหานคร ทำให้พื้นที่ห่างไกล หรือชนบทขาดแคลนแพทย์อย่างรุนแรง ประชาชนจึงเข้าถึงบริการทางการแพทย์ได้ยากลำบาก แพทย์ลาออกหรือย้ายงาน แพทย์จำนวนไม่น้อยตัดสินใจลาออกจากระบบราชการ หรือย้ายไปทำงานในโรงพยาบาลเอกชน ปัจจัยหลักมาจากภาระงานที่หนัก ค่าตอบแทนที่ไม่จูงใจ ความเครียดจากการทำงาน และโอกาสก้าวหน้าในสายอาชีพที่จำกัด การผันตัวไปเรียนต่อเฉพาะทาง แพทย์ที่จบใหม่ส่วนหนึ่ง เลือกที่จะเรียนต่อเฉพาะทางทันที ซึ่งทำให้จำนวนแพทย์ทั่วไปที่ปฏิบัติงานในโรงพยาบาลลดลง ภาระงานที่หนักเกินไป แพทย์ในโรงพยาบาลรัฐต้องแบกรับภาระงานที่หนักอึ้ง ทั้งจำนวนคนไข้ที่มาก การทำหัตถการการออกตรวจนอกเวลา และการอยู่เวรทำให้เกิดภาวะหมดไฟ เบิร์นเอาท์ และส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตอย่างมาก งบประมาณด้านสาธารณสุข งบประมาณที่จัดสรรให้กับระบบสาธารณสุข ยังไม่เพียงพอที่จะพัฒนา และดูแลบุคลากรทางการแพทย์ได้อย่างเต็มที่ ทำไมเยาวชนไทยที่เรียนเก่งไม่ได้เรียนแพทย์ น่าแปลกใจที่แม้เยาวชนไทยจำนวนมากจะเรียนเก่ง แต่ก็ยังมีเพียงส่วนน้อยที่ได้เข้าศึกษาในคณะแพทยศาสตร์ ด้วยเหตุผลดังนี้ ที่นั่งในคณะแพทย์มีจำกัด จำนวนที่นั่งในคณะแพทยศาสตร์มีน้อยมาก เมื่อเทียบกับจำนวนผู้สมัครที่มีความสามารถ ทำให้การแข่งขันสูงลิบลิ่ว และมีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่จะสมหวัง ค่าใช้จ่ายในการเรียน แม้ค่าเทอมในคณะแพทยศาสตร์ของรัฐบาลจะไม่ได้สูงลิบลิ่ว แต่ค่าใช้จ่ายอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง เช่น ค่าตำราเรียน ค่าอุปกรณ์ทางการแพทย์ และค่าครองชีพ ก็ยังคงเป็นภาระหนักสำหรับครอบครัวที่มีรายได้น้อย ความกดดันและความเครียด การเรียนแพทย์เป็นเส้นทางที่ต้องทุ่มเทอย่างหนัก ทั้งการอ่านหนังสือ การฝึกปฏิบัติและการฝึกงาน ซึ่งก่อให้เกิดความกดดันและความเครียดสูงมากต่อนักศึกษา การเลือกสาขาอื่น เยาวชนที่เรียนเก่ง บางคนอาจมีความสนใจในสาขาอื่น ๆ เช่น วิศวกรรมศาสตร์ วิทยาการคอมพิวเตอร์ หรือศิลปศาสตร์ ซึ่งเป็นทางเลือกที่หลากหลายและน่าสนใจไม่แพ้กัน ระบบคนรวยกีดกันจริงหรือไม่ ประเด็นนี้เป็นที่ถกเถียงกันมานาน หากมองในแง่ของระบบการสอบเข้าปัจจุบันที่เน้นการแข่งขันสูง และคะแนนเป็นตัวชี้วัดทำให้ผู้ที่สามารถเข้าถึงการติวพิเศษ หรือโรงเรียนกวดวิชาชั้นนำได้เปรียบ ซึ่งบริการเหล่านี้มีค่าใช้จ่ายสูง อาจทำให้ผู้มีฐานะยากจนเสียโอกาสในการเข้าถึงการศึกษาแพทย์ อย่างไรก็ตาม ปัจจุบันมีการเปิดรับนักศึกษาแพทย์ในหลายช่องทาง เช่น โควตา พื้นที่โครงการผลิตแพทย์ เพิ่มเพื่อชาวชนบท CPIRD และโครงการกระจายแพทย์ 1 อำเภอ 1 ทุน ODOS ซึ่งมุ่งเน้นการให้โอกาสแก่นักเรียนในพื้นที่ชนบท และผู้ด้อยโอกาสมากขึ้น เพื่อลดความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงการศึกษาแพทย์ โดยสรุปแล้ว ปัญหาการขาดแคลนแพทย์ในประเทศไทยเป็นเรื่องที่ซับซ้อน และต้องได้รับการแก้ไขอย่างเป็นระบบ โดยต้องพิจารณาทั้งในแง่ของการเพิ่มจำนวนการผลิต การกระจายตัวของแพทย์ การดูแลสวัสดิการของแพทย์ และการสร้างโอกาสที่เท่าเทียมในการเข้าถึงการศึกษาแพทย์ ให้กับเยาวชนทุกคน คุณมีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนแพทย์ในประเทศไทยบ้างไหม ประชากรเยาวชนอยากเรียนแพทย์ แต่ไม่ได้เรียน ปัญหาและผลกระทบ เป็นเรื่องจริงที่เยาวชนไทยจำนวนมาก มีความใฝ่ฝันอยากเรียนแพทย์ แต่กลับไม่สามารถทำความฝันให้เป็นจริงได้ ซึ่งเป็นปัญหาที่ซับซ้อน และมีผลกระทบหลายด้าน สาเหตุที่เยาวชนเรียนเก่งไม่ได้เรียนแพทย์ แม้ว่าเยาวชนไทยจะมีความสามารถทางวิชาการสูง แต่ก็มีข้อจำกัดหลายอย่างที่ขัดขวางไม่ให้พวกเขาเข้าสู่เส้นทางอาชีพแพทย์ จำนวนที่นั่งจำกัด นี่คืออุปสรรคสำคัญที่สุด คณะแพทยศาสตร์ในประเทศไทย มีจำนวนที่นั่งที่จำกัดมากในแต่ละปีการศึกษา ทำให้การแข่งขันสูงลิบลิ่ว แม้จะเรียนดีแค่ไหน แต่ถ้าคะแนนไม่ถึงเกณฑ์สูงสุด ก็อาจพลาดโอกาสไปได้ง่าย ๆ ค่าใช้จ่ายแฝง แม้ค่าเทอมของคณะแพทย์รัฐบาลจะไม่สูงเท่าเอกชน แต่ยังมีค่าใช้จ่ายอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง เช่น ค่ากวดวิชา เพื่อเตรียมสอบเข้าที่มีการแข่งขันสูง ค่าตำราเรียน อุปกรณ์การแพทย์ค่าครองชีพ ตลอดระยะเวลาการศึกษาที่ยาวนาน ซึ่งสิ่งเหล่านี้อาจเป็นภาระหนักสำหรับครอบครัวที่มีรายได้น้อย ทำให้บางคนต้องถอดใจไป ความกดดันจากการแข่งขัน การสอบเข้าคณะแพทย์นั้น สร้างความกดดันมหาศาลให้กับนักเรียนและผู้ปกครอง การที่ต้องแบกรับความคาดหวังสูง และการแข่งขันที่รุนแรง อาจทำให้เยาวชนบางคนถอดใจไปก่อน หรือเลือกเส้นทางอื่นที่ความกดดันน้อยกว่า ไม่ได้รับข้อมูลเพียงพอ เยาวชนในบางพื้นที่โดยเฉพาะชนบทอาจไม่ได้รับข้อมูลที่เพียงพอ เกี่ยวกับการเตรียมตัวสอบแพทย์ ช่องทางการรับสมัคร หรือแม้กระทั่งทุนการศึกษาต่างๆ ทำให้เสียโอกาสไป ผลกระทบของการที่เยาวชนไม่ได้เรียนแพทย์ตามความต้องการ การที่เยาวชนที่มีศักยภาพไม่ได้เรียนแพทย์ส่งผลกระทบในหลายมิติ ประเทศเสียโอกาสในการพัฒนาบุคลากร เราสูญเสียบุคลากรทางการแพทย์ที่มีความรู้ความสามารถไป เพราะคนเก่งจำนวนมากต้องเบนเข็มไปเรียนสาขาอื่น หรือทำงานในสายอาชีพอื่นที่ไม่ใช่การรักษาพยาบาล ปัญหาการขาดแคลนแพทย์ทวีความรุนแรง เมื่อจำนวนแพทย์ที่ผลิตได้ไม่เพียงพอต่อความต้องการของประชากร ปัญหาการขาดแคลนแพทย์ก็ยิ่งหนักขึ้น โดยเฉพาะในพื้นที่ห่างไกล ซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่อการเข้าถึงบริการสาธารณสุขของประชาชน ความรู้สึกท้อแท้และผิดหวังของเยาวชน เยาวชนที่ตั้งใจเรียนอย่างหนักมาตลอดเพื่อเป้าหมายนี้ อาจรู้สึกผิดหวังและท้อแท้เมื่อไม่สามารถทำความฝันได้สำเร็จ ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อกำลังใจและแรงจูงใจในการศึกษาต่อ หรือทำงานในอนาคต ความเหลื่อมล้ำทางสังคม ปัญหานี้ตอกย้ำความเหลื่อมล้ำทางสังคม เมื่อการเข้าถึงการศึกษาในสาขาที่เป็นที่ต้องการสูง ยังคงจำกัดอยู่เพียงกลุ่มคนบางกลุ่มที่มีความพร้อมทางเศรษฐกิจ แนวทางการแก้ไขเพื่อเพิ่มโอกาสให้เยาวชน การแก้ไขปัญหาที่เยาวชนอยากเรียนแพทย์แต่ไม่ได้เรียน ต้องทำอย่างเป็นระบบและครอบคลุม เพิ่มจำนวนการผลิตแพทย์ ควรพิจารณาเพิ่มจำนวนที่นั่งในคณะแพทยศาสตร์ให้มากขึ้น โดยเฉพาะในมหาวิทยาลัยต่างจังหวัด เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของประเทศ ขยายช่องทางการรับนักศึกษา ควรขยายและประชาสัมพันธ์ช่องทางการรับนักศึกษาแพทย์ให้หลากหลายและทั่วถึงมากขึ้น เช่น โครงการโควตาพิเศษสำหรับนักเรียนในพื้นที่ห่างไกล หรือการสนับสนุนทุนการศึกษาสำหรับนักเรียนที่มีฐานะยากจน แต่มีศักยภาพ สนับสนุนการศึกษาทางเลือก ควรส่งเสริมและให้ข้อมูลเกี่ยวกับสาขาอาชีพอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับการดูแลสุขภาพ เช่น พยาบาลเทคนิคการแพทย์เภสัชกร เพื่อเป็นทางเลือกสำหรับเยาวชนที่มีความสนใจด้านนี้ แต่ไม่สามารถเข้าเรียนแพทย์ได้ ลดความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงการศึกษา รัฐบาลควรมีมาตรการช่วยเหลือ และสนับสนุนทางการเงินให้แก่เยาวชนที่เรียนดี แต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ เพื่อให้พวกเขามีโอกาสเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพได้อย่างเท่าเทียม การแก้ไขปัญหาเหล่านี้จะช่วยให้ประเทศไทยมีบุคลากรทางการแพทย์ที่เพียงพอ และทำให้เยาวชนที่มีความฝันมีโอกาสที่จะทำความฝันให้เป็นจริงได้มากขึ้น คุณคิดว่ามีแนวทางอื่นใดอีกบ้างที่เราสามารถช่วยให้เยาวชนที่มีความฝันอยากเรียนแพทย์ได้มีโอกาสมากขึ้น